สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเก็บข้อมูล ในเรื่องของ ยางก้อนถ้วยนะครับว่า แต่ละคนเนี่ยค้างคืนพักคืนหนึ่งคืนแล้วจะ น้ำหนักยางจะหายไปไหนนะครับ หายไปมากแค่ไหน นะครับแต่ละกระสอบเราก็จะ ชั่งน้ำหนักนะครับวันนี้ ว่าเข้าลานอันนี้สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบหกจุดหนึ่งเนาะ อ่าแล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาชั่งนี่แหละครับอ่าว่าผ่านไปกี่ชั่วโมง น้ำหนักเหลือเท่าไหร่หายไปเท่าไหร่ครับ นี่เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับที่เราชั่งไปได้ ห้าสิบสามจุด สี่ศูนย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับ จะเป็นเนื้อยางตัวอย่างที่สี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกครั้งเหมือนกันว่า จะหายไปเท่าไหร่กระสอบนี้นะครับอาทิตย์เลยครับ ตัวอย่างที่ห้า ติดสี่กัน ห้าสิบ สี่เนาะ ห้าสิบสี่แหละครับ ครับ ก็เมื่อเราเอายางมาลงแล้วนะครับเราก็จะ ทำการชั่งน้ำหนักนะครับสุ่มประมาณสิบเจ้าสิบกระสอบแล้วก็มาหาค่าเฉลี่ย เวลาเข้าลานนะครับน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา ทำอีกนะครับเวลาออกลานน้ำหนักเท่าไหร่ หรือว่าเวลาก่อนชั่งขึ้นรถนะครับ
สัญญารถจันทร์ เจ้าของยาง
โอเคขอบคุณครับ
บ้านบึงกับผมก็นัดกรรมการวันจันทร์เข้าสำนักงานทั้งหมดอยู่ครับเพราะว่าจะขายวัน
อ่าแล้วครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือกัน เมื่อวานตัวอย่างที่หนึ่งนี้มันเท่าไหร่หนักเท่าไหร่เมื่อวานห้าสิบสามจุดสี่ วันนี้เราพักประมาณสิบสองชั่วโมงนะฮะอันนี้ก็จะเหลือ สี่สิบเก้า
เก้าจุด
สี่สิบเก้าจุดสี่
จุดสี่อ่า นี่ตัวอย่างที่ห้าเมื่อวานหนักห้าสิบสี่ วันนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสี่สิบหก พักประมาณสิบสองชั่วโมง
สี่สิบหกพอดีนะครับ
สี่สิบหกพอดีครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สองนะครับเมื่อวานหนักเท่าไหร่นะ เมื่อวาน
สี่สิบเอ็ด
จุดสี่อันอันอันสองเนี่ยเขียนผิดสี่สิบเอ็ดใช่ไหมตอนนี้เหลือสามสิบเจ็ดเท่าไหร่ ขีดหนึ่งสองร้อยกรัมอ่ะจุดหก
จุดสี่หรือเปล่าจุดหก
จุดหกจุดหก ครับนั่นก็เป็น นั่นก็เป็นตัวอย่าง ที่เราได้สุ่มดำเนินการนะครับก็ เป็นตัวแทนของ ลานยางนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะได้สรุปให้ ได้รับทราบนะครับว่า โดยภาพรวมแล้วนะครับลานนี้ยาง ประมาณหกมีดใช่ไหม ยางเราประมาณหกมีดนะครับเนาะใช่ไหมโอเค หกมีดบ้างเจ็ดมีดบ้างนะครับบางคนก็อาจจะแปด
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่างนี้นะครับเราจะให้ดูว่า น้ำหนักนะครับน้ำหนักเมื่อวานอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่ เนาะอันนี้สองขีดเนาะสองขีดก็คือ เอ่อ ดูครับ น้ำหนักสี่สิบหกวันนี้หายไปแค่สามกิโล ถือว่าน้อยมากนะฮะ